สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับ Meow cute cat นะครับ แล้วกลับมาทำคลิปยาวแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Toilet Tower Defense นะครับ แต่มี challenge คือจะต้องหมุนวงล้อเพื่อที่จะเอา unit นะครับ ใน Toilet Tower Defense ลองดูว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ 5 ตัวนะครับ ตัวแรกนั่นก็คือ Camera Helicopter นะครับ ตัว ก็ดีอยู่นะ เปิดมาน่าจะดี ตัวที่สอง คือ ตัว Camera Repadoon นะครับ เฮ้ยรีปาเดี๋ยว ผมไม่มีอ่ะ อันนี้ข้ามไปนะครับ แล้วก็ตัวที่สอง ก็คือ Talkie Cameraman มีอยู่นะครับ ตอนนี้ได้ Camera Helicopter Talkie Cameraman และตัวที่สาม นั่นก็คือ Cameraman โอ้ยจิตใจ โอ้โห จะลุยเอ้ยจะผ่านไหมเนี่ยอะ มาตัวที่สี่นั่นก็คือ Titan TV Man มีไหมอ่ะ น่าจะไม่มี โอเค ถ้ามีเดี๋ยวค่อยที่หลังอ่ะ แล้วก็ตัวที่ห้าตัวสุดท้ายคือ Monster Speaker Man เดี๋ยวเราไปอยู่กับในเกม เดี๋ยวเราไปอยู่กันในเกมเลยนะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ วันนี้ ไม่ใช่วันนี้อะไร มา ตัวแรกนั่นก็คือเดี๋ยวเอาจากไททันก่อน Titan TV Man ไม่มีนี่หว่า งั้น ก็ วงล้อแห่งการ ไม่โชคดีอ่ะ มา ตัวสุดท้ายนั่นก็คือ ซ้ำ ใช่ปะ ใช่ปะเฮ้ยซ้ำปะ Last Firework Cameraman ไม่มี เอาจะได้เมื่อไหร่ Hunter อ่ะวันนี้เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้เราก็ไปอยู่กันในเกมแล้วครับ ตัวแรกนะครับ มาดู เฮลิคอปเตอร์ใช่ไหม เป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวอะไรอีก ตัวเอ้า Titan TV Man ก็มีอ่ะงั้นเอา Titan TV อ่ะเดี๋ยว Titan TV Man จำไม่ได้ ว่าสุ่มได้ตัวไหน จำได้ว่ามีตัวนี้มีตัวนี้อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ อ๋ออันนั้นไง นี่ เดี๋ยวเราตัดไปตอนอยู่ในเกมเลย นะครับไปกันเลยวันต่อไปเราจะเอา medium เอา hard แล้วก็เอา nightmare มาตัวแรก ที่วางเอ้ยทำไมมันโหลดช้าจังเนี่ยเอ้ย อันนี้เหรอโอเคงั้นเอา เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้วางไว้ตรงไหนดีวางไว้ตรงนี้ก็ได้ โอเค โอเคชิวๆนะครับมีตัวนี้มาชิวๆเลย มาและตัวที่สองเราจะ มันชิวๆอยู่แล้วอ่ะ easy อ่ะมันชิวๆ นั้น auto skip ไปเลยมา แล้วก็ ยังไม่วางตัวเลยครับเดี๋ยวค่อย หรือว่าวาง hunter ดีไม่ต้องหรอก อัปเกรด เจ้าคุกกี้ Cameraman เอ้ย Speakerman ดิ เฮ้ยหรือว่ามันมี Cameraman ไม่เคยเจอนะ โอเคตอนนี้เพิ่มอะไรมาเพิ่มจมูก เหมือนโคนไอติมอ่ะไม่ ก็แครอทอะไรเนี้ย อันตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ย โอเคแล้ว วาง จะก่อนอย่าพึ่ง กันชิวๆ ใช้ตัวที่ carry ทั้งเกมเลยก็ได้ ชิวๆ อุ้ยเผื่อวางไม่ใช่ดิ เอามาผิดตัว เอ้ยเอามาผิดตัวโอ้ เอามาผิดตัว ทำไงดี เอาเป็นว่าก็ยอมให้หน่อยนะครับ โอ้ด่าน easy จะเอาอะไรหนึ่งตัวก็ ชิวๆแล้ว นะครับ มาเดี๋ยวจะวางTitan TV Man ไว้ตรง นี้ โอเค มันระยะโดนไหมเนี่ย damage 200 นะครับ ระยะ 10 cooldown 1 วินะครับ อันนี้ก็ damage 500 ระยะ 20 cooldown 0.4 วิ ถือว่า cooldown เร็วนะครับ อันนี้วงแคบมาก เฮ้ย คุกกี้ นายจะ โอ้โห carry ทั้งเกม นะ โอเค เริ่มไล่แล้ว Assassin Toilet Tourist Toilet นะครับ อันนี้ Titan TV Man Level 2 damage 300 ระยะ 12 cooldown 1 วิ ขั้นต่อไปนะครับ ก็ damage ก็บวกมา 150 ก็คือ 450 นะครับ ระยะ 15 cooldown 0.5 เฮ้ย ถือว่าเร็วก็เร็วอยู่ระดับหนึ่งนะ อันนี้เต็มแล้วนะครับ damage 600 ระยะ 25 cooldown 0.25 วิ โอ้ ถือว่าเร็วใช้ได้ นี่ก็ อะไรแดงๆอ่ะ <laughs> นั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผม speed เลยก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะนานเมื่อไหร่ แล้วก็ นี่ครับ Titan TV Man level 3 damage 450 ระยะ 15 cooldown 0.5 วิ แล้วก็ ไม่มีอะไรหรอก แค่เรียกเฉยๆเฮ้ย สรุปว่า Titan TV Man จะไม่ทำอะไรเลยนะทั้งเกม เอามันจะช้าไปตัดไปตอน จัดไป เอ้ย ตัดไปตอน wave ที่ 20 เลยปะ แล้วเรามาอยู่กันที่ wave ที่ 19 นะครับ มา มาแล้วก็ถึง wave ที่ 20 แล้วนะครับ เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้มาก็ได้ไม่เอา มาแล้ว มีอะไรไหม มีอะไรก่อนที่บอสจะออกมาไหม มันจะน่าเบื่อเกินไปดิ เอาออกมาหน่อยเถอะ ตัวเยอะ มาแล้ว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  จังหวะนี้ ไททันทีวีแมนได้ออกลง มาแล้ว ได้สักทีเดี๋ยวเราไปล็อบบี้กันนะครับผมมีบางอย่างที่จะบอกทุกคนนะครับมา มา มานี่มานี่ ฟังไว้ดีๆนะ อันเนี้ยผมก็เคยพูด แล้วต้องจำให้ได้ด้วยนะ มาฟังใกล้ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับแล้วถ้าไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับระวังเป็น นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วไป Trading Plaza เฮ้ยหรือไปเล่นหวยโอหมดดิไปเล่นดีกว่า เดี๋ยวรอน้องมาดีกว่า
I'm like, hey, what's up?